นี่ค่ะ รอเดือดก็คือได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ อีกเมนูหนึ่งค่ะ กุ้งเป็นโต ผักเป็นผัก น้ำเป็นน้ำค่ะ พร้อมเสิร์ฟอีกเมนูหนึ่งค่ะ ผัดไทยกุ้งของเราค่ะ อันนี้กับข้าวกล่องหนึ่งนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ จะได้อยู่ประมาณนี้นะคะ นี่คือหน้าตาผัดไทยของอยู่ร้านนะคะพี่น้อง แต่ว่านี่มีแต่ผักค่ะ ผัดไทยเว่ผัดไทยผักค่ะ คือผัดไทยผักนี่สาวอุดรสิบ่ใส่เต้าหู้เลยนะคะ ถ้าเพิ่นบ่สั่งใส่เต้าหู้ค่ะ แต่ว่าอันนี้นี่สิมีแต่ผักกับไข่แค่นั้นค่ะ กับน้ำซอสผัดไทยของเฮาสิออกเป็นเว่เลยนะคะ ทุกอย่างนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ มื้อนี้เฮากะสิมาพ้อกับครัววุ่นๆของเฮาได้อีกนะคะ มื้อนี้สาวอุดรกะสิแกงพะแนงค่ะพี่น้อง แกงที่เฮาคั่วเตรียมไว้แล้วค่ะ นี่นะคะเฮาคั่วให้หอมเตรียมไว้เรียบร้อยตั้งแต่อันยามเฮามีเวลานะคะพี่น้อง เฮาสิบ่ให้ขาดเลยนะคะ พวกพริกแกงนี่ เฮาสิเตรียมไว้ตลอดค่ะ นี่ค่ะ ตั้งหม้ออีกหม้อหนึ่งได้นะคะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นอยู่ดีเนาะ สาวอุดรกะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง น้ำตาลค่ะ สาวอุดรฝากติดตามฝากกดไลค์ซับตะไคร้สาวอุดรนำนะเด้อค่ะพี่น้อง กระเทียมค่ะ อากาศคือฝนสิตกนี่แหละค่ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เราจะใส่เป็นอ่า สาวอุดรแถวให้พี่น้องเบิ่งก็ <laughs> เส้นขาวแบบนี้นะคะมื้อนี้ เราสิ ผัดเส้นขาวค่ะมื้อนี้ ผัดเส้นขาวกันนะคะ เส้นขาวนี่ค่อนข้างที่สิผัดง่ายค่ะพี่น้อง เฮากะหยอดน้ำลงไปค่ะ แล้วดันปิดไฟนิดนึง รู้สึกว่าสิบ่ทันค่ะ เฮากะสิใส่ไก่ลงไปคือเก่าค่ะพี่น้อง พะแนงไก่นะคะมื้อนี้ ไก่ที่เขาเตรียมไว้นะคะ สาวอุดรเป็นคนขี้ลืมนะคะพี่น้อง สาวอุดรลืมว่าสาวอุดรปรุงหรอไปค่ะหมอ แต่ว่าถ้าเฮาบ่มั่นใจว่าเฮาปรุงหรือบ่ปรุงน่ะพี่น้อง เฮาก็อย่าเพิ่งไปปรุงใส่หยังเลยค่ะ คือตอนนี้สาวอุดรบ่ได้มั่นใจ <laughs> สาวอุดรลืมไปแล้ว สาวอุดรสิรอให้สุกสักก่อน แล้วสาวอุดรก็สิซีมค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ พอน้ำเดือดๆเฮาไก่ลงไปแป๊บเดียวค่ะ ได้ นี่เส้นขาวของเฮาสาวอุดรเพิ่มเส้นขาวลงไปเพราะว่า คิดว่าน่าสิซอสหลายโพดเพราะสาวอุดร ใส่ซอสหลายนะคะพี่น้อง ทานนะหอดย่ำหน้าดอกไม้สาวอุดรแพ้ดอกไม้พี่น้อง หน้าตาทับพอง อีหยังเกาะ จมูกนี่ ดังนี่ลอก คล้ายกับคนสิเป็นหวัดนะคะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเพราะว่าอั่น เฮารู้ในตัวเฮานะคะว่าเฮาแพ้เกสรดอกไม้เพราะว่าบ่แม่นเฮาก็เป็นค่ะแพ้จั่งซี้มาแต่มาอยู่สวีเดนเลยค่ะพี่น้อง สิมีปัญหากับอัน ดอกไม้พวกเกสรดอกไม้พวก ไม้ต่างๆนานาที่แพ้นะคะพี่น้อง บ่เคยชนะ <laughs> แฮงอยู่โดนว่าแม่นสิชนะก็บ่ชนะจักเที่ยพี่น้อง แพ้คือเก่า สาวอุดรเฮ็ดกับข้าวสาวอุดรกันนะ อยากเว้ากับพี่น้อง <laughs> น้องสาวอุดรว่าอันยามเฮ็ดกับข้าวบ่เว้าก็ได้ดอกมันแฮงร้อนมันแฮงอั่น มันสิเมื่อยตื่มว่าซั่นน้องสาวอุดรก็เลยแต่อั่น สาวอุดรก็อยากเว้านำพี่น้องเนาะ อัน คันสาวอุดรออกไปเฮ็ดทางนอกก็พู้นบ่ได้ถ่ายคลิปเด้พี่น้องสาวอุดรก็ อยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ปาน สาวอุดรเฮ็ดจั่งใดนะคะ คืออั่นสาวอุดรว่าไว้นะคะพี่น้อง ประเทศนอกนี่ความเป็นส่วนตัวของเพิ่นสิสูงค่ะ เราสิไปถ่ายให้ติดคนอื่นหน่อยๆนี่บ่ได้คือเมืองไทยเด้พี่น้อง ประเทศไทยเรายังว่าเออถ่ายติดกันหน่อยๆได้จั่งซี้บ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่าอยู่นี่นั่น ถ่ายบ่ได้พี่น้องเราถึง ส่วนหลายหลายๆถึงถ่ายแต่อยู่ในครัวน่ะค่ะพี่น้อง คือเด็กน้อยฝรั่งเขาเฮ็ดงานนะลางเที่ยเขาก็อั่น อายกล้องเขาบ่อยากเข้ากล้องจั่งซี้เทิงอั่นนะ ถ้าเขาลงไปกล้องพ่อแม่เขาเห็นจั่งซี้ก็จั่งใดล่ะ ความเป็นส่วนตัวของเขาสูงค่ะพี่น้องเราก็ให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันเนาะ เราก็ถ่ายเท่าที่เราถ่ายได้ ถ่ายให้เบิ่ง ว่าสาวอุดรเฮ็ดจั่งใด อยู่ในครัวดีกว่าไปถ่ายให้มันติดเพิ่นค่ะเทิงสาวอุดรก็ได้เผยแพร่ กับข้าวเราว่าสาวอุดรเฮ็ดจั่งใดนำจั่งซี้เนาะค่ะ แกงพะแนงของเราก็สิหอมคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องจำได้บ่ นี่ค่ะ วิธีเฮ็ดของเราค่ะ เราก็สิตามด้วยอ่า เหมือนเดิมจ้ะ หั่นเองนะคะนี่ <laughs> บ่แม่นสาวอุดรหั่นค่ะน้องสาวอุดรหั่น ถ้าสาวอุดรหั่นน่ะ เฮ้ย จั่งสินใหญ่ค่ะสินใหญ่ๆอ้วนคือสาวอุดรละล่ะ <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวสาวอุดรให้เบิ่งอัน ผัดเส้นนั่น ของสาวอุดรค่ะ พี่น้อง เสียนนะผัดเส้นขาวค่ะมื้อนี้ ผัดไทยอ่ะเอาแต่ผักของเฮานั่นเองล่ะค่ะนี่นี่คือหน้าตาผัดไทยของอยู่ร้านนะคะพี่น้องแต่ว่านี่มีแต่ผักค่ะ ผัดไทยเว่ผัดไทยผักค่ะคือผัดไทยผักนี่สาวอุดรสิบ่ใส่เต้าหู้เลยนะคะถ้าเพิ่นบ่สั่งใส่เต้าหู้ค่ะแต่ว่าอันนี้นี่สิมีแต่ผักกับไข่แค่นั้นค่ะกับน้ำซอสผัดไทยของเฮาสิออกเป็นเว่เลยนะคะทุกอย่างนี่ค่ะ แวบมานี่ก็สิเป็น แกงของเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิ ใส่อั่น พริกหวานกันเข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันนะคะพี่น้องเดี๋ยวสาวอุดรตั้งกล้องทำงานต่อกันค่ะ นี่คือแกงพะแนงที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวอุดรก็สิเอาไปอ่า ไปเทไว้หม่องบุฟเฟ่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะรอให้เพิ่นเดือดแล้วก็เรียบร้อยค่ะนี่เพิ่นก็เดือดเพิ่นก็สุกได้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าสาวอุดรอยากให้เพิ่นเดือดขึ้นมาอีกนิดนึงนะอ่าบุฟเฟ่ของเฮานี่นะคะพี่น้อง บางมื้อฝรั่งเพิ่นก็สิโทรมาสั่งค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าสาวอุดรนั่นบ่มีผู้โทรมาสั่งสาวอุดรก็สิเฮ็ดธรรมดาค่ะ ว่าเออเนื้ออันใดเฮาหลายอันใดเบอร์ใดเฮาหลายผักอันใดเฮาหลายจั่งซี้เฮาก็สิเฮ็ดไป แต่ว่ามื้อนี้มีฝรั่งโทรมาสั่งค่ะ คือเพิ่นสั่งพะแนงกับสั่งอั่นผัดไทยผักที่สาวอุดรผัดเรียบร้อยไปเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นสิมาอ่าซื้อไปกินช่วงนี้โรงเรียนก็ปิดเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นมีฟุตบอลอยู่อั่นใกล้ๆหม้องสาวอุดรเฮ็ดนะคะเฮ็ดงานน่ะ เพิ่นก็เลยโทรมาสั่งไว้นะคะ เป็นกลุ่มเพิ่นก็สิมาเอาแล้วก็เอาไปกินหม้องสนามฟุตบอลเพิ่นนะคะพี่น้องก็เลยได้ผัดไทยให้เพิ่นกับแกงพะแนงให้เพิ่นกับอย่างอื่นต่างๆนานาเพิ่นก็สิมาเอาซุมนั้นสาวอุดรเรียกเฮ็ดเองค่ะ แต่ว่าเพิ่นขอแกงพะแนงกับอั่นผัดไทยผักนะคะ สาวอุดรก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นตามเพิ่นสั่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวอุดรสิผัดกุ้งเพิ่มนะคะ ยังบ่มีกุ้งเลยค่ะ ผัดกุ้งลงไปนำค่ะหลายคนก็สิว่าเอ้าสาวอุดรเป็นหยังคือใส่กระเทียมทุกเบอร์เลยเนาะค่ะ คือทางร้านนี่สิใส่กระเทียมทุกเบอร์นะคะ อาหารเฮาค่ะ ยกเว้นแกงค่ะ ออกความเป็นไทยไทยเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ คือสาวอุดรเว้าไว้นะคะ ว่าแต่ละหม่องเฮ็ดบ่คือกันค่ะ ค่ะ บางหม่องก็บ่ใส่ บางหม่องก็ใส่ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความการเฮ็ดการทำของเฮานะคะพี่น้อง คือเฮาอยู่เมืองไทยคือกันล่ะค่ะ เฮายังใส่บ่คือกันนะคะพี่น้อง ที่นี่ก็คือกันค่ะ อันนี้ก็หอมคือเก่านะคะ สาวอุดรสิใส่ลงไปช่วงที่แบบว่าหม้อยังผัดยังบ่ทันได้เพิ่นหยังล่ะให้เพิ่นเขาไปผัดให้หอมกับกุ้งกับอันกับน้ำเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ ใส่แต่หอมนะคะ เขาไปผัดค่ะ นะคะ ถ้าเราเอาเขาไปผัดมันก็สิแบบว่าหอมเข้าไปในน้ำในกุ้งนะคะ บวกหอมบวกกลิ่นกระถอกกระเทียมเข้าไปนะคะสิเพิ่มความนัวเข้าไปอีกค่ะ นี่ค่ะ เห็นเห็นชัดว่าค่ะเห็นกุ้งแล้วสาวอุดรก็สิพอหม้อหม้อแบบว่าฮ้อนกุ้งเฮาสุกแบบนี้แล้วนะคะ สาวอุดรก็สิเติมมันซอยหยานะคะ เอามาดาดให้กระทะเฮานะเพิ่นสิได้อิหยังก็เขาเอิ้นหอมๆนะแม่พี่น้อง นี่ค่ะ สิได้หอมความนัวตื้มกันนะคะพี่น้อง หยอดน้ำเข้าไปอีกนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำตาลเข้าไปเลยค่ะ สาวอุดรกะ สิเตรียมผักไว้นะคะ เฮาสิมีอันนะ ผัดผักใส่ให้ เพิ่นมีผักสีสันผักเพิ่นขึ้นค่ะแต่ว่าอันนี้เฮาสิเน้นผักนะคะพี่น้อง เน้นผักค่ะใส่ลงไป เห็นไหมคะ พริกหวาน น้ำมันหอยสาวอุดรหมดสาวอุดรสิ นี่ค่ะเอากะปริมาณเอาเลยนะคะพี่น้อง เติมน้ำเข้าไปเลยค่ะรอให้เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะผักกะ สุก ทุกผักแล้วเราก็สิ ใส่อ่าบรอกโคลีลงไปค่ะพี่น้องเราก็สิเป็นเซตเลยนะคะ ผัดผักค่ะ นี่ค่ะ กับผักของเรา เหมือนเดิมค่ะซิม แซ่บค่ะเหมือนเดิม เอาค่ะรอ นี่ค่ะ รอเดือดก็คือได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ อีกเมนูหนึ่งค่ะ กุ้งเป็นโต ผักเป็นผักน้ำเป็นน้ำค่ะ พร้อมเสิร์ฟอีกเมนูหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ